วันนี้วันที่หนึ่ง เป็นวันที่ลอตเตอรี่ หรือหวยออก เป็นวันที่ต้องพูดถึง นะเป็นวันที่คนไทย เสี่ยง แล้วคนไทยก็เสียเงิน ต่อปี เงินที่ถูกกินนะฮะ เสียเงินถูกกินอะต่อปี เป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วเทียบคูณไปสิบปีเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ ต้องพูดวันนี้วันที่หนึ่งนะต้องพูด เพราะว่าเงินที่ท่านเสียไปนั้นนะ ผมแนะนำให้ นะฮะแอบ แอบหรือเบียด มาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกกินไปฟรีๆทุกคนประเมินได้ นะ ถึงแม้ไม่ใช่คนเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ ท่านก็ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ ปีหนึ่งอ่ะทุกคนจะต้องทำเงินแบบ เสียประโยชน์ เงินไร้ประโยชน์จะเผลอเลอลืมหรือ อะไรแล้วแต่เงินที่เราเผลอเนี่ย มันเกิน หนึ่งพัน บาท เกิน หนึ่งพัน บาท ต่อปีนะให้คิดต่อปี หรือต่ำสุด ขี้เหนียวที่สุดนะก็ หนึ่งร้อยน่าจะเสียปีหนึ่ง นะ เสียที่เราเสียไปเปล่าๆเป็นเงินที่เรา นะเข้าใจว่าสูญเสียนะ แล้วที่นี้ต้องคูณสิบปี ก็ หนึ่งพัน อยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้น หนึ่งพัน เนี่ยเป็นเงินที่ทุกคน ต้องไม่ ไม่รู้สึกเสียดาย ถ้าเผื่อว่าเงินนั้นมันมาทำประโยชน์ถูกไหมครับ ถ้าเงินที่เสียไปเนี่ย จะเป็น หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น ก็แล้วแต่คนไหนชอบเสี่ยงหรือเผลอเลอมากน้อยแค่ไหน แต่ผมให้ตีแค่แค่ หนึ่งพัน บาท เป็นเงินที่ท่านทำเสียอยู่แล้วทำทิ้งทำหายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน เนี่ย ท่านจะไม่มีคำว่าเสียดาย นะเอา หนึ่งพัน นั้นน่ะนะ มา มาเลือกช่องทางใหม่มาลงทุนใหม่ มันจะ เกิดประโยชน์มากกว่า นะเกิดประโยชน์มหาศาลนะไม่ใช่แค่ มหาศาลเลยสามารถไปทดแทน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ได้เลยเพราะท่านจะได้ถึงสิบล้านนะ ท่านพอจะนึกภาพ เทียบเป็นสเกลแล้วท่านจะเห็นว่า โอ้ เงินที่เรา เสียทิ้งอยู่แล้วปีหนึ่งอ่ะตีว่าพันหนึ่ง นะผมให้ตีพันหนึ่งอ่ะ เสียทิ้งอยู่แล้ว นะ ก็เอาเงินที่เสียทิ้งเนี่ย นะเปลี่ยนมาลงทุน เพราะมันทิ้งมันเสียทิ้งอยู่แล้วไม่มีเสียดายเพราะฉะนั้นท่านมา มาจ่ายให้กับ บ้านของตัวเองมาจ่ายให้กับบ้านตัวเอง นะ มาเพื่อยกระดับบ้านนะเออไม่ได้มาเพื่ออะไรนะมายกระดับบ้าน ให้บ้านเป็นสภา สภาของท่านเอง เพราะท่านมีอำนาจสามดุลอยู่แล้ว แต่ท่านไม่มีช่องทางใช้ เพราะรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้ใช้เขาไม่ใช้ แต่รัฐธรรมนูญก็บอกนะว่าท่านมีไม่บอกไม่ได้เขาต้องบอกว่ามีไม่งั้นรัฐธรรมนูญเอาอำนาจที่ไหนมาสั่ง เออรัฐธรรมนูญเอาอำนาจที่ไหนมาให้รัฐสภา เอาอำนาจที่ไหนมาให้ศาลเอาอำนาจที่ที่ไหนมาให้นายกเข้าใจไหมประชาชน ประชาชนต้องเข้าใจนี่ให้ถ่องแท้นะ คือผมเนี่ยประกาศตัวว่าเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตย อ่าผมบรรลุเฉพาะอำนาจธิปไตยนะครับส่วน การเงินการคลังการค้า จิตวิญญาณอะไรเนี่ย ผมไม่ได้เป็นผู้บรรลุนะแต่มีความเข้าใจ แล้วก็นำความเข้าใจของการเงิน นะมา อ่ามาเป็นฐานให้กับ ไอ้ตัวระบอบที่ผมออกแบบคือมาตรฐานใหม่นั่นเอง คือมาตรฐานชาติชั้นสูงนะมันประกอบไปด้วยสี่ สี่อัน อันที่หนึ่งระบอบการปกครองใหม่อันที่สอง ประชาชนมีคุณค่าเป็นมนุษย์ของคำวินัย นะ อันที่สาม ระบบการค้าขายมาอันที่สี่จิตวิญญาณ เสียนเนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ ของโลกที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลก นะ อ่าผมประกาศบรรลุแค่อันที่หนึ่ง บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยที่ท่านมี แต่ท่านทุกวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่รอเจ็ดให้มาจนบัดนี้ยังไม่ได้ใช้ใช้กันไม่เป็น นะ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอะไรรุ่น เรียนสูงเรียนนอกอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้วิธีใช้ ไม่รู้วิธีใช้กันเลยต่อให้เรียนนอกนอกมาก็ก็ใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้น ผมบรรลุแล้วรู้วิธีใช้จึงมาแนะมาบอกท่าน ท่านฟังผมก็ทำตามสเต็ป ผมก็เริ่มจะเกริ่นให้ท่านเห็นภาพว่าไอ้เงินที่ท่านเสียไปต่อปีเนี่ยมันมันเสียไร้ค่าประโยชน์ แต่ท่านเอามาลงทุนในตรงเนี้ย ลงทุนกับบ้านตัวเองให้ยกระดับบ้านเป็น อ่ายกระดับอัปเกรดบ้านเป็นสภา บ้านอ่าสภาบ้านเพื่อท่านจะได้ใช้อำนาจที่ต่างท่าน ได้เออเสียทีหลังจากไม่ได้ใช้มาอ่าตั้งโอ้ยไม่รู้กี่ปี จนกว่าจะมีผู้บรรลุมาบอกเนี่ยผู้บรรลุมาบอกมาชี้ทางเนี่ยเนี่ย อ่าแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้ ฉลาดไม่ใช่คนฉลาด เดี๋ยวท่านจะว่า ไม่ผมไม่ใช่คนฉลาด แล้วก็ไม่ใช่คนโง่อยู่ตรงกลางๆมองเห็นทั้งฉลาดทำยังไงโง่ทำยังไง อ่าโง่ก็คือสิ่งที่ผิดเราก็ไม่ทำเลยสิ่งที่ถูกเราก็ทำสิ่งที่ถูกเออเพราะฉะนั้นผมก็นำสิ่งที่ดีถูกต้อง ถูกหลักวิชามาให้ท่านเออท่านท่านมีหน้าสูงสุดแล้วท่านได้ใช้หลักวิชาที่ถูกมันยิ่งพุ่งทะยานกันไปใหญ่เลยยิ่งเจริญงอกงามซึ่งมันก็ตรงกับลิขิตของประเทศที่ต้องถึงยุคเราสิบต้องเจริญงอกงามยิ่งใหญ่แต่ก่อนจะเจริญงอกงามยิ่งใหญ่เป็นยุคศรีวิไลต้องวางรากฐานสิบปีไปก่อนเพราะนั้นจึงเชิญชวนท่านเอาเงินมาลงทุนสิบปี สิบปีเป็นหนึ่งนะตีว่า หนึ่งพันบาท ไม่ใช่สิบปีเป็น คือลงสิบอันอะ อันละบาทผมไม่คิดอันละบาทนี่คิดต่ำคิดคิดต่ำมากแล้วนะวันละบาท สิบอย่างสิบปฏิวัติก็สิบบาท จ่ายวันละสิบบาทเป็นเวลาสิบปีก็เป็นเงินสามหมื่นหก ไอ้สามหมื่นหกเนี่ยไม่มีก็บอกว่าไม่มี ไปเดี๋ยวธนาคารชาติจะออกให้ นะเข้าใจเข้าใจไอ้นี่นะสามหมื่นหกมาจากเนี้ยมาจากที่ต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องในยุครอสิบ โดยระยะเวลาสกาววิไลสิบปีเพื่อประเทศเป็นศรีวิไลและประชาชนก็ได้เป็นชาววิไลอ่า ทีนี้ไอ้ช่วงสามหมื่นหกสิบปีเนี่ย ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องรอเออไม่ต้องรอสิบปีแล้วจึงได้คือ ท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่าน สมัครไว้แล้วอยู่ในมนุษย์ทองคำวินัยคือท่านต้องจ่าย รับผิดชอบเองเป็นเงินของท่านนะเป็นเงินของท่าน เป็นเงินของท่านที่เอามาจากไอ้ที่ ไปเล่นหวยเล่นอะไรเพราะวันนี้วันที่หนึ่งไงก็เลยต้องพูดไง ไปเล่นหวยเล่นอะไรคือผู้ เงินเสียต่อปี แล้วคิดเป็นสิบปี ผมไม่คิดแค่พันเดียวถูกจะตายถูก แล้วเป็นเงินที่ท่านเสียทิ้งอยู่แล้วเสียทิ้งอยู่แล้วอย่าไปเสียดาย เพราะฉะนั้นหนึ่งพันไม่ต้องเสียดาย ทุกคน รับผิดชอบ แจ้งไปยังธนาคารชาติบอกโอ้ยสบายหนึ่งพัน ถ้าไม่ใช่สามหมื่นหกผมรับผิดชอบเองนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ย เอามาหนึ่งพันหนึ่งพันแบ่งเป็นบ้านสี่ร้อย แล้วตัวเองหกร้อยนะ บ้านสี่ร้อยก็ ผมตีเลยตีเพื่อท่านเบาภาระก็คือ บ้านตีเป็นมีพ่อมีแม่ลูกสาวลูกชายตีเป็นสี่คนก็คนละร้อย ก็คนละสี่ร้อยอ่ะ เออท่านก็จ่ายบ้านเป็นหนึ่งร้อย นะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนนั้นอีก หกร้อยท่านจ่ายหกร้อย หกร้อยถ้าเบ็ดเสร็จท่านจ่ายเจ็ดร้อยเองไม่ถึงพันด้วยซ้ำแบบอ่ะเห็นไหมฮะ เอาแล้วเมื่อท่านเข้าใจตรงนี้ท่านเห็นภาพว่าเออ เราก็ต้องลงทุนมั่งละเพราะว่าพวกพรรคการเมืองมันลงทุน เออเราก็รู้จักลงทุนมานั่งนี่คือการลงทุนของประชาชนนะสามหมื่นหกแต่ว่าจ่าย สตาร์ทเริ่มต้นแรกเข้าก่อน ยกระดับบ้านก่อน นะบ้านก็จะได้ธงมาติด ธงสี่พิลักษ์ธง สี่ฐานอำนาจ และใบแสดงเจตจำนงนะ แล้วก็ทำให้ อ่า มีขบวนกู้ชาติไปตักสองเกิดขึ้นนะเขาจะได้ไปทำ ทำแทนท่านเป็นตัวแทนของท่าน เป็นขบวนกู้ชาติไปตักสองเลยนะ เสร็จแล้วไอ้หกร้อยเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเป็นแต่ละคนรับผิดชอบ ไอ้สี่ร้อยเป็นบ้าน เพราะว่าพรรค พรรคบ้านเนี่ยประกอบไปด้วย บ้าน สาขาย่อยบ้านก็กลายเป็น สาขาย่อยของพรรคเป็นที่ทำการสาขาย่อยของพรรค และที่ทำการเป็นสภาไปด้วยในตัวเออสภาไปด้วยในตัว นะเป็นสภาบ้านนะ แต่สภาจริงๆเนี่ยอยู่ที่องค์การตำบลมหานาถอยู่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 ของแต่ละตำบลอ่ะแต่ละตำบลจะมีสภาจริงเรียกว่าองค์การตำบลมหานาถ นะฮะแต่ว่าตอนเริ่มแรกตอนเริ่มแรกท่านต้องติดนี้ก่อนบ้านแต่ละบ้านต้องประชุมกันก่อนติดกันก่อนประกาศตัวประกาศตนก่อน กลับตัวกลับใจก่อนนะพลิกตัวก่อนนะอย่างนี้นะฮะ บ้านก็เลยต้อง แล้วแล้วอย่างสภาบ้านเนี่ย ตัวทำงานจริงๆก็คือสภาบ้านนะเด็ก แต่ตัวตัวที่ทำงานน่ะ คือรัฐสภาเนี่ยมันต้องมีออฟฟิศของรัฐสภาใช่ไหมตัวออฟฟิศนั่นคือองค์การตำบลมหาอำนาจ ส่วน เวลาเราพูดคุยกันเนี่ยว่าจะประชุมยังไงบริหารประเทศยังไง โหวตยังไงทุกคนก็อยู่ในบ้านนั่งโหวตนั่งดูจอยักษ์แล้วก็กดโหวตหรือจะนั่งมือถือดูก็ได้หรือไปดูในรถก็ได้เพราะทุกคนจะมีรถยนต์ประจำตัว ทุกคนจะมีรถยนต์ประจำตัวเดินทางไปไหนก็โหวตโหวตได้ติดต่อ บริหารประเทศได้ตลอดเพราะท่านคือเจ้าหน้าที่รัฐเพราะท่านเพราะทุกคนเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นประมุขฝ่ายปกครองนะครับประมุขนี่เป็นตลอดกาลนะลูกหลานเป็นต่อ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตลอดกาลอืมเป็นอย่างนี้นะเห็นภาพนะ เพราะนั้น สี่ร้อยเนี่ยสำหรับบ้านจ่ายก่อน จ่ายก่อนสี่ร้อย อันนี้เป็นเงินสด จ่ายกันเลยคนละร้อย นะ นะบ้านไหนพร้อมจ่ายก่อนนะจ่าย เพื่อที่ขบวนกู้ชาติประตักสองจะได้ไปตั้งออกจากกทมแล้วไปตั้งที่จันทบุรี จะได้มีเงินจากบ้านละสี่ร้อยเนี่ยมาก่อน แต่ได้ร้อยเดียวนะเพราะว่าไอ้ สองร้อยแรกก็จ่ายเป็นค่าทรัพย์สินเนี่ยค่าข้าวของธงแล้วก็สินค้าส่ง เหลืออีกร้อยหนึ่งก็เป็นสำหรับ ศิลปินหรือสื่อมวลชนหรือใครก็ได้ที่ประกาศไปแล้ว ทุกคนก็ส่งสั่งสั่งมา สั่งมาที่นี่ก็ไป ทางทางทางตัวผมไม่ได้แค่ร้อยเดียว ร้อยหนึ่งผมก็ต้องไป สร้างขบวนกู้ชาติประตักสองนะ ส่วนนี้หกร้อยเนี่ย เวลาท่านจ่ายไปเนี่ยสองร้อยแรกมันไปสำหรับเป็นสินค้าเป็นหมวกเป็นเสื้อ เป็นกระเป๋าเป็นอะไรวัสดุที่ท่านจะไปโชว์ ส่วนตัวของท่านนะ อีกสองร้อยหลังเนี่ยจะเป็นแท่น แท่นตั้ง อำนาจอธิปไตยของท่านอ่ะตั้งในบ้านเพราะทุกบ้านจะต้องมี ทุกบ้านมีอยู่แล้วสองอันเนี่ย มีศาสนา มีสถาบันพระมหากษัตริย์ อันที่สามก็คือ อำนาจอธิปไตยมีแท่นอำนาจอธิปไตยเพราะชาติประกอบไปด้วย อำนาจอธิปไตยก็คือแท่นนั้นมาอธิปไตยเนี่ย แล้วก็ศาสนาและพระมหากษัตริย์สามอันเนี้ย ต้องมีทุกบ้าน ที่เป็นบ้านคนไทยมหาอำนาจต้องมีทุกบ้าน ต้องมีสามอันนี้แต่ส่วนมากบ้านทุกวันเนี่ยมีแค่สองอัน อันที่สามแท่นอำนาจธิปไตยของท่านยังไม่มี แล้วท่านอำนาจธิปไตยนะมัน มีรูปของท่านติดท่านนี่เป็นรุ่นแรกติดรุ่นบุกเบิกรุ่นก่อกำเนิดเออ ติด ติดคู่กับ ธงสี่ฐานอำนาจแล้วก็ระบบสี่ฐานอำนาจที่จะบริหารประเทศ นะ เวลาเดินเข้าออกบ้าน ก็อย่าลืมมองแท่นอำนาจท่าน แสดงความเคารพก็แล้วแต่ท่านจะแสดงความเคารพแบบไหนอย่างไรนะแสดงความเคารพแล้วกันแสดงความเคารพ รูปตัวเองนั่นแหละรูปของท่านเป็นคนแรกและเด็กรุ่นหลังก็จะเคารพท่านสอบสืบต่อเนื่องกันต่อไป ส่วนตัวท่านก็ ไม่อยากเคารพตัวเองก็เคารพสัญลักษณ์แล้วกันเพราะสัญลักษณ์เนี่ยทำเป็นหลักของท่านก็เหมือนพระธรรมอ่ะ เหมือนพระธรรมนั่นแหละ สัญลักษณ์นั่นคือพระธรรมนะถ้าเทียบศาสนาคือพระธรรมนั่นเอง ส่วนพระสงฆ์ก็คือท่านเป็นโสดาบันทิปไตยก็เป็นพระสงฆ์นั่นเองเออเป็นผู้บริหารประเทศเองนะ เข้าใจภาพอย่างนี้นะตกลงทุกบ้าน ยังขาดอยู่ แท่นไอ้แท่นนี่ทุกคนจ่ายหกร้อย นะ ส่วน เหลือสองร้อยใช่ไหมจ่ายหกร้อย ไอ้ของ เสื้อผ้าอะไรไปโชว์ตัวส่วนตัวสองร้อยแท่นสองร้อยเหลือสองร้อย สองร้อยนี่หนึ่งร้อยนี่สำหรับองค์การตำบลอำนาจไง องค์การตำบลอำนาจหรือเจ้าหน้าที่เขาจะได้ตรงนี้ตัวเจ้าหน้าที่นะ ตัวองค์การไม่ได้ได้เจ้าหน้าที่จะได้เพราะเขาเป็นคนจัดการ ลงทะบงทะเบียนอะไรให้ท่านเนี่ยพอได้จัดไปหกร้อยเขาก็รับรู้รับทราบว่าบ้านเลขที่นี้มีคนมาลงทะเบียนแล้วหกร้อย ไอ้คนที่อยากจะออกให้ท่านก่อนก็จะได้ออกก็ผ่านเจ้าหน้าที่ตรงนี้แหละเรียกเจ้าหน้าที่ขององค์การตำบลอำนาจ ซึ่งมีฐานะเป็นสกทาคามีธิปไตย ผู้ที่เป็นสกทาคามีธิปไตยเป็นผู้ที่ ไม่ทำตามรัฐธรรมนูญ สายเผด็จการ เพราะฉะนั้น เขาเป็นเจ้าหน้าที่ทำให้ท่านเขาไม่ไปไม่ไม่ไปไม่ไปเต้นไปตามรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบอ่าเขาเต้นตามมาตรฐานใหม่สี่พิหลักไทยนะอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกสกทามีธิปไตย ผู้ไม่กลับไปใช้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการอีกแล้วของคณะราษฎรไม่กลับนะ อ่าอันเนี้ยร้อยหนึ่งจ่ายตรงนี้ส่วนเหลืออีกหนึ่งร้อยก็มาที่ขบวนกู้ชาติภาคสองเออขบวนสาม อันตอนได้จากบ้านสี่ร้อยไม่พอนะครับ ต้องมาตรงนี้เพราะว่าจะต้อง จะต้องออกแบบยาน สมัยพระเจ้าตากหนึ่งต้องต่อเรือใช่ไหม แต่ยุคนี้ต้องต่อรถยนต์นะ ต่อรถประจำตัวเพราะผมต้องออกแบบรถยนต์มาตัวท่าน วางระบบจราจรใหม่ นะคิดระบบจราจรใหม่วางระบบจราจรใหม่ เพราะที่นี่มาแก้หนึ่งการเมืองให้ขาดจราจรให้ขาดคนจนให้ขาดประเทศไทยปลอมหายขาดเป็นประเทศไทยดูจริงก็คือหมดยุคยุคยุคมืดอ่ะ ยุคมืดที่มืดมาตั้งแต่คณะราษฎรล้มเราเจ็ด มืดมาถึงเก้าสิบปีแล้วอยู่ในยุคมืดอยู่ในการเมืองที่มืด มืดบอดทางปัญญาแก้ปัญหาประเทศไม่เป็นติดกับดักตัวเองมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังติดกับดักอยู่เนี่ย แทนที่ได้รัฐบาลใหม่หน้าตาจะใหม่อ่ะมันหน้าตาเดิมเหมือนเดิมอีก อย่างนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันอะไรวะ มันไม่ไม่ใหม่อ่ะมันไม่พัฒนามัน เข้าใจใช่ไหมประชาชนเห็นแล้วประชาชนหมดศรัทธาหมดแล้ว ประชาชนหมดศรัทธาหมดแล้วเผยตรงเผยไตมาหมดแล้วประชาชนไม่เอาแล้วจบ ประชาชนเป็นสกทาคามีผู้ไม่ย้อนกลับมาใช้อำนาจไม่ย้อนไม่ย้อนกลับมาใช้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการแล้วเราจะไปใช้ มาตรฐานชั้นสูงแล้วนั่นแหละเป็นสกทาคามีธิปไตย นะแต่ก่อนจะเป็นเป็น โสดาบันธิปไตยก่อนแล้วจึงเลื่อนมาเป็นสกทาคามีธิปไตย นะเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นสกทาคามีธิปไตยเนี่ยเขาแต่ละหมู่บ้านเนี่ยห้าคนแรกที่ได้คนละแสนเนี่ยเขาจะ ตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยก่อนแล้วจึงมาทำงานเป็นองค์การตำบลอำนาจพอทำงานองค์การตำบลอำนาจก็เต้นตามมาตรฐานไงไม่ไปเต้นตามลิขิตของรัฐธรรมนูญก็ได้ตำแหน่งเป็นสกทาคามีธิปไตยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณสองล้านคน นะ อ่าประมาณสองล้านคนเป็นเจ้าหน้าที่อันนี้ตั้งโควต้าตั้งล็อกไว้ให้นะ ใครอยากเป็นก็มา <laughs> ส่วนอนาคามีนั้นเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลกำหนดผู้หญิงร้อยผู้ชายร้อย นะแล้วก็มีประธานสิบคน สิบคนตอนนี้ก็ ผมเอ่ยชื่อไปแล้วนะบังเอิญชื่อไปตรงอยู่กับ เอ่ยชื่อไปแล้วก็ มันจะมีชื่อคนหนึ่ง เป็นเป็นคนรวยอ่ะคือคือระบบผมในมาตรฐานผมเป็นมาตรฐานของคนจนผมเป็นคนจนเป็นคนคิดมาตรฐานประเทศใหม่เพราะฉะนั้นคนจนก็คิดเพื่อคนจนถูกไหมครับส่วนคนรวยเขาก็คิดเพื่อคนรวยเพราะประชาธิปไตยมันเกิดจากคนรวยนะครับประชาธิปไตยเกิดจากนายทุนคนรวย เขาอยากจะผลิตสินค้ามากมั่งคั่งมากขึ้นเขาก็เลย มา มาสนับสนุนประชาธิปไตยนี่ให้เป็นประชาธิปไตยที่อยู่ภายใต้ของทุนนิยม อ่าประชาธิปไตยเลยอยู่ภายใต้ทุนนิยม ก็เป็นของคนรวยว่างั้นเนี่ยเออ เป็นอย่างนั้นแต่มันสร้างความเจริญมันสร้างจริง แล้วมันสร้างสองอย่าง ก็สร้างจริงๆสร้างเจริญจริง นะแล้วก็ สร้างสิ่งเสียหายตามมาด้วยสิ่งแวดล้อมโลกตามมาแล้วประชาชน หมดศักดิ์หมดสีอะไรเงี้ย สังคม เพี้ยนครอบครัว อะไรนี่มันมันก็ตามมามันก็มันก็แลกกันอ่ะมันเหมือนเหมือนมีสองด้านอ่ะ แต่คราวนี้เราจะ ไม่เลิกไม่ใช้มันแล้วจะเลิกใช้ เข้าสู่มาตรฐานใหม่จึงเป็นมาตรฐานชั้นสูงอ่ะที่ผมแบบ จึงเป็นมาตรฐานชั้นสูงอ่ะ อ่ามาตรฐานชั้นสูงมันก็อยู่ที่ข้อสี่อ่ะข้อสี่เป็นพุทธนิกายคอสมิกไอ้น่าจะไปปรับให้เป็นมาตรฐานชั้นสูง มันสูงหมดทั้งสี่อันนี่แหละมันสูงหมดทั้ง ระบอบก็สูงนะ ไอ้นี่ก็ นะ คือไอ้เสียเนี่ยจำไว้นะ อันแรกเนี่ยต้องเกิด เกิดให้ได้ ส่วนอันที่สองสามสี่เนี่ยจะเกิดได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร ทุกคนต้องพยายามมุ่งให้เกิดอันแรกก่อน พอเกิดแรกปุ๊บเนี่ยไอ้สองสามสี่มันจะตามมาเอง ถ้าอันแรกไม่มีมันไม่มีอันที่สามอันที่สองที่สามสี่ก็ไม่เกิด ต้องอันแรกเกิดให้ได้ก่อนนะแรกที่สองสามสี่จะตามมาเองนะเป็นนี้ เอาละ ก็คงเห็นภาพที่ผมอธิบายนะ ตกลงเข้าใจเรื่องการเงิน วันนี้วันหวยออกไงจึงมาพูดไงหวยออกก็เลยมาพูด นะเห็นเห็น เพราะนั้นไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่อุปสรรค เงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วท่านท่านท่านหลงลืมไปเสียเปล่าๆเอาเงินที่เสียทิ้งไปแล้วไม่เสียดายหรอกเอามาลงที่นี่เลย แต่ถ้าแต่เงินสดอะท่านไม่มีเข้าใจใครไม่มีเงินสดอะอย่างผมไม่มี ก็รายได้ผมก็บอกแล้วไงเดือนหกร้อย ผมจ่ายหกร้อยผมก็ไม่ไม่มีไม่มีเลยครับหมดเลย <laughs> แล้วผมก็เปิดตัวอะไรไม่ได้อลังการยิ่งใหญ่ไม่ได้ได้แต่ทำคลิปก็ยิงไว้ใน YouTube แล้วก็ไปติดต่อสื่อดูที่สื่อไหนจะนำงานผมไปเปิดเผยนะแล้วผมก็เชิญสื่อมาเป็นสิบสถานีเลย เชิญมาแล้วสิบสถานี นะสิบสถานีแล้วเงินที่นี่ไม่ต้องไปหาไปหาไม่ต้องไปขายสินค้าสื่อทั้งหลายที่ท่านขายสินค้าท่านมาที่นี่เลยมารวมตัวกันใหม่ได้เลย พูดง่ายท่านออกจากที่เดิม ถ้าท่านออกได้ออกมาเลยมารวมตัวกันใหม่ ได้ได้มากกว่าที่เดิมโอ้โหเป็น สี่เท่าสิบเท่านะเพราะที่นี่เงิน ผมอธิบายในคลิปอื่นไปแล้วเงินมันมาจากไอ้สิบเปอร์เซ็นต์อะ สิบเปอร์เซ็นต์แบ่งมาสิบปฏิวัติ แต่ละปฏิวัติก็ได้ไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไปแบ่งอีกเป็นสี่ส่วนเพราะต้องดูสี่กระทรวง แต่ละกระทรวง นะที่นี่ก็มาที่สื่อสื่อก็ได้หนึ่งส่วนสี่นั่นเหมือนกันไอ้หนึ่งส่วนสี่คิดเป็น ออกมาแล้วเป็นในระยะสิบปีนี่คิดเป็นรายปีรายเดือนว่าโอ้โหเงินเป็น หมื่นล้านพันล้านใช้ไม่หมดใช้ไม่ทัน มันเยอะขนาดนั้นเลยนะครับโอ้นั่นอ่ะ มัน เยอะมากมายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นท่าน กระโจนมาได้เลยนะถ้าท่านคิดดีต่อประเทศชาติต่อสังคม ท่านมาเลย นะ มาเลยไม่ใช่ไปหยุดทันทีนะท่านก็ทำงานเหมือนเดิมไม่แหละเพียงแต่แจ้งแจ้ง แจ้งมา แจ้งวัตถุประสงค์แจ้งชื่อมาซึ่งผม ประกาศห้าสิบรายชื่อเนี่ย ผมประกาศรายชื่อผู้ชายผมเป็นฝ่ายชายประกาศชื่อผู้ชายไปห้าสิบเหลืออีกห้าสิบเนี่ยก็ขอเชิญท่านที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางบาง เชี่ยวชาญอะในประเทศไทยหาคนน้อยนับคนได้นั่นนะ เชิญมาแล้วท่านที่ปรารถนาดีหวังดีแต่ไม่มีตำแหน่ง อยากช่วยชาติแต่ไม่มีตำแหน่งท่านมาเลย มาแสดงตัวแสดงตนอยากช่วยชาติมาเลยนะก็จะได้ เป็นอนาคามิธิปไตย นะ เชิญครับค่าตัวก็ต้องประธานได้หนึ่งพันล้านรองประธานก็ได้แปดร้อยล้าน รอง รองของรองประธานอีก ผู้ช่วยประธานนะผู้ช่วยผู้ช่วยรองประธานอีก ได้อีกหกร้อยล้าน ส่วนทีมงานสตาฟได้สี่ร้อยล้านอย่างเงี้ย สี่ร้อยล้านเนี่ยรอท่านอยู่ ในสิบปีสิบปีก็ตกปีละเท่าไหร่ปีสี่สิบล้านสี่สิบล้านคิดเป็นเดือนละ เดือนละ เดือนละสี่ล้านเออ ใช่ ใช่ไหมเออเดือนละสี่ล้านค่าตัวเดือนละสี่ล้านอ่ะเออเห็นไหมมาเป็นอนาคามี เชิญครับ นะ ท่านที่เป็น มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้าน นอกนอกจากค่าตัวนี้แล้วท่านยังสามารถที่จะไปตั้งทีมได้อีก เออตั้งทีมมีทีม โอ้หรือไปทำธุรกิจเลยได้ยังได้ระดมทุนยังได้เลย เออ ระดมทุนได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านอ่ะ ไปสร้างเมืองอ่ะนะ ทีนี้งานผมเป็นงานที่ ฉุดเศรษฐกิจโลกทันทีเลยนะครับ หมายว่า เมื่อระบบผมมันเกิด ปีใหม่ประกาศระบบเกิดปุ๊บสมมติระบบเกิดนะวันที่ยี่สิบแปดธันวา วันพระเจ้าตากได้เกิดได้ครบถ้วนทั้งหมดนะ ระบบผมเกิดปุ๊บก็สร้างเมืองเลย สร้างเมืองกันเลยนะฮะ ประเทศไทยยี่สิบเมือง แล้วแล้วก็ รีโนเวทบ้านทั้งหลายคนทุกคนมีบ้านรีโนเวทใหม่หมดเลย ปรับปรุงกันใหม่หมด เงินมันกระจายไปทันทีเลยอุตสาหกรรมเกิดทันทีจ้างงานเกิดทันทีเต็มที่เลยเงินสะพัดเลย ฉุดเศรษฐกิจโลกหมดเลยแล้วถ้าเรามีชาติสมาชิกหาได้ทันได้สี่สิบประเทศภายใน ปีเนี้ย ภายในสี่เดือนได้สี่สิบประเทศนะโอ้แจ๋วเลย กลายเป็นประเทศไทยฉุดเศรษฐกิจโลกเลย โอ้แล้วก็เงินบาท ไปทั่วโลกเป็นสกุลหนึ่งของโลกที่สำคัญ เนี่ย นี่คือจังหวะโอกาส รีบเรียนรู้ด่วนรีบเข้าใจเร็ว รีบ action ว่องไวนะแล้วก็รีบโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นว่า นี่คือคนไทยตัวจริง ที่ เกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิไตยละเกิดปัญญาละทุกวันนี้เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นรีบเป็นรีบตื่นเป็นโสดาบันทิไตยด่วนทุกทุกคนทุกท่านนะ เอาละผมแอดธรรมะไตย ยินดีต้อนรับทุกท่านครับหวังว่าคงเข้าใจเรื่องการเงินกันแล้วนะฮะไม่คลางแคลงสงสัย ไม่ใช่ผมเป็นพวกแก๊งหลอกลวงไม่ใช่นะครับ อ่า เงินผมก็ชี้แจงให้เห็นแล้วเป็นมายังไงไปยังไงแล้วเงินที่ท่านได้คนละสิบล้านเนี่ย สิบล้านเนี่ยมันเดี๋ยวมันตามมาทีหลังแต่ว่าเอาไอ้สามหมื่นหกนี่ก่อนประชาชนยืดอกเลย วันละสิบบาทสู้เลยสู้สู้สู้ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินจ่ายวันละสิบบาท ไปสิบปี เอาสู้ วันละสิบบาทสิบปีอ่ะซึ่งวันละสิบบาท เดือนเท่าไหร่สามร้อยมันก็ไม่ต่างกับท่านไปเล่นหวยเล่นอะไรนี่แหละท่านก็ทำ นี่คิดเฉลี่ยแล้ว คิดเฉลี่ยฉันทำเงินเผลอเลยเนี่ยเดือนสามร้อยโอ้มันก็โอเคมันก็รับได้เนี่ย แล้วตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้วอย่างไอ้ความเสี่ยงที่มา มามามาลงทุนที่เนี่ย ความเสี่ยงมันน้อยมันต่ำเพราะว่าความเสี่ยงมันขึ้นอยู่กับตัวท่านอะ ว่าท่าน say yes หรือ say no ถ้าท่าน say no ไม่เกิด ถ้าท่าน say yes เกิดแค่นั้นเองความเสี่ยงมันไม่ได้เสี่ยงที่ใครมันอยู่ที่ตัวท่าน ท่านเอา เกิดเออไม่มีความเสี่ยงเลยใช้คำว่าไม่มีความเสี่ยงอืมเห็นภาพนะเพราะฉะนั้น เอาเงินมาซื้อหวยหรือเล่นลอตเตอรี่อำนาจธิปไตยดีกว่าอ่าหรือ อันเนี้ยถ้าคนชอบเล่นหวยก็ต้องพูดอย่างเงี้ยอ่ะมาลงทุนเอาเงินที่ถูกกินอ่ะมาลงทุน ความเสี่ยงไม่มีเพราะมันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับท่านไม่ได้ขึ้นกับใครนะขึ้นอยู่กับท่าน ท่านก็ต้อง say yes อยู่แล้วถูกไหมเออเมื่อ say yes ก็ก็เกิด แค่นั้นเอง อ่าถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องบอกว่าเอาเงินมาลงถ้าเป็นสาขาอื่นนะก็เอาเงินมาลงทุน อ่าลงทุน อำนาจอธิปไตยที่ตัวเองมีเพราะผู้พรรคการเมืองมันก็มาลงทุนเหมือนกันแต่มันมาลงทุนแล้วเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยแล้วไปถอนทุนคืนอันนั้นผู้พรรคการเมืองมันทำอยู่ แต่ท่านอ่ะ มามาลงทุนทำการเมืองโลกทำการเมืองโลก ได้ ได้ไอ เงินทุนสำรองบุคคลอ่ะ ที่เรียกเป็นเงินบำเหน็จ ไม่ต้องรอหกสิบปี ส่งมาสี่สิบล้านเสียงประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง แล้วหาชาติสมาชิกได้สี่สิบ สี่สิบประเทศยี่สิบประเทศขึ้นไปก็จะได้คนละยี่สิบล้าน สิบล้านอยู่ในประเทศไทยอีกสิบล้านไปอยู่ต่างประเทศแล้วท่านก็เป็นนักลงทุนไปลงทุนต่างประเทศได้ด้วย เห็นไหมครับมันมีโอกาสอะไรไปได้อีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นทุกคนต้องปฏิวัติตัวเองใหม่หมดเลยเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย แท็กส่งแท็กซี่ไม่มีเลิกครับ วินมอเตอร์ไซค์เลิกเพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวหมด นะเพราะผมต้องไปออกแบบยานยนต์ประจำตัวออกแบบระบบจราจรใหม่ ออกแบบวิถีชีวิตใหม่ ยุคพระเจ้าตากหนึ่งก็ต่อเรือแต่ยุคนี้จะต้องต่อรถยนต์ใหม่ละเป็นยานยนต์ประเภทใหม่ แล้วก็วิ่งเข้าไปในระบบจราจรใหม่ต้องไปออกแบบระบบจราจรใหม่แบบไหลนิรันดร์ ไม่มีรถติดอีกต่อไปนะ เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คืองานผมนะครับ ทำกทมให้ไหลก่อนแล้วต่างจังหวัดเดี๋ยวก็ไหลตามประเทศอื่นก็ไหลตามได้นะเอาเอากทมให้ไหลก่อนให้โลกมันทึ่งก่อน นะ เอาละคลิปนี้เท่านี้ ยี่สิบหกพอละครับผมแอดธรรมใจยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ